กองทุนศาสนาพุทธ
มันตั้งออกมาเป็นโลกเลย
อืมเสียส่งให้ผมก็ได้
ไม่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 ออกไป ตรงนี้ สีจิ้นผิงเนี่ย เขามาตั้งองค์กรนี้ที่ฮ่องกง
ครับ ครับ
แล้วให้ไต้หวันเนี่ย พระพระพุทธเจ้าของไต้หวันเนี่ยร่วมเข้าไปคือไปร่วมไง
ครับ
ไอเนี่ยเป็น พระที่สูงสุดในไต้หวัน เป็นอาจารย์ผม
ครับ
อาจารย์ที่สอนหนังสือนะสมัยก่อน
อ๋อครับ
ที่ เนี่ย พระองค์เนี่ย
ครับ พระที่ไต้หวัน
ที่ไต้หวันที่ที่ใหญ่สุดแล้ว
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ย อาจารย์ของเขายังอยู่ชิงหยุน
ครับ
ตาบอดไปแล้ว
อ๋อ
อัมพาตตาบอดเขาเนี่ย
อัมพาต
เขาเนี่ยเป็นไอ้ท่านเนี่ย เป็นผู้ ดูแลทั้งหมดของของกองทุน
ครับ
นะ ทีนี้ เนื่องจากว่ารัฐบาลจีนเนี่ยไปจับไอ้พวกคอร์รัปชันจากประเทศอื่นๆเข้ามาแล้วก็มีวงเงินมหาศาลที่เข้ามาแล้วก็มาตั้งศาสนาตรงนี้
ครับ
พุทธตรงนี้เสร็จเรียบร้อย อ่าระหว่างไต้หวันก๊กมินตั๋ง
ครับ
เข้ามาแจ้งให้พระเนี่ยเข้ามาแจ้งเพื่อที่จะให้รัฐบาลจีนเนี่ยช่วยเหลือเรื่องการเลือกตั้งเรื่องการเมืองด้วย
ครับ
พูดง่ายๆว่าเออ เอาไอ้สมัยก่อนที่ที่ที่เจียงไคเชกหนีเข้าไปไต้หวันเนี่ย อัญมณีทุกอย่างเนี่ยเอามาคืนให้กับจีน จีนก็ไม่เอาก็เอาเป็นเงินซื้อแล้วก็เอาเงินตรงเนี้ยเข้ามาอยู่ในร่วมเลยในวงกองทุนนี้ ซึ่งกองทุนเนี่ย มันจะมี รัฐบาลจีน กับรัฐบาลไอ้กับไต้หวัน
ครับ
ฝ่ายก๊กมินตั๋งฝ่ายพรรค
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าพรรคเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะออกหน้าไปออกหน้าได้ว่า พรรคเนี่ยเอาของพวกนี้ไปแจมกับทางจีน โดยตรง โดนในชัยยิงหวนขังเล่นตาย
อืม
ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนจัดการเรื่องของเอาของเนี่ยย้ายของไป
ครับ
แล้วก็เป็นศิษย์เอกของพระอาจารย์
ครับ
ก็เลยเวลาตอนที่ตอนที่แต่งตั้งเนี่ยก็ รวมแต่งตั้งผมเนี่ยเป็นคณะกรรมการหนึ่งคน
ครับ
เพื่อภาคพื้นเอเชีย
ครับ
หมายถึงว่าไต้หวันเนี่ยต้องการเงิน อาจจะต้องวงมาทางนี้
ครับ
แล้วก็มาอยู่ที่ฮ่องกงเนี่ยผมจะเป็นคนทำไป ซึ่งเป็นวงเงินหลักวงเงินใหญ่มาก ตอนนั้นผมก็เรียกร้อง กับทาง จีน
ครับ
สีจิ้นผิง กับทางพระ ที่ไต้หวัน ว่าในเมื่อผมเข้ามาแล้วผมได้อะไรบ้าง ผลประโยชน์
ครับ
ก็เลยเอาศาสนาพุทธของไทยเนี่ยไปเชื่อมด้วย
ครับ
ซึ่ง ทางเลขาของสีจิ้นผิงเนี่ยก็บอกว่าเอาอย่างนี้ เชิญผู้ที่มี เขาเรียกว่ามีศักดิ์มีสีเนี่ย หรือว่าในคนในวัง เข้าไปเจรจา ผมก็หาเอาไอ้ท่านใหม่เนี่ย หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน
ครับ
เชิญไปที่เซี่ยงไฮ้ไปที่ปักกิ่ง
ครับ
ก็ไปรวมร่วมประชุมกันทำอะไรต่ออะไรเนี่ย ว่าเราจะทำอะไรมั่งเกี่ยวกับเรื่องศาสนา และเกี่ยวกับเรื่องพัฒนา
ครับ
One Belt One Road เนี่ย ก็จะเกิด ทีนี้ทางกองทุนหรือทางรัฐบาลจีนเนี่ย ให้ไว้ กับไทยเนี่ยห้าสิบ billion
ครับ
ห้าสิบ billion คือเท่าไหร่
ห้าสิบก็ห้า ห้าสามสิบห้า
ห้าหมื่นล้าน
ครับห้าสามสิบห้าก็ก็แสน แสนห้าหมื่นล้าน แสนห้าหมื่นล้าน billion อ่ะบาท
หนึ่ง billion ก็คือ พันล้าน
ครับ
สิบ billion ก็หมื่นล้าน
ครับ
ห้าสิบ billion ก็ห้าห้าหมื่นล้านถูกไหม
ครับห้าหมื่น
ห้าหมื่นล้าน หมื่นล้านก็สามแสนล้าน ห้าหมื่นล้าน
ก็แสนห้าหมื่นล้าน
ล้านล้าน
แสนห้าหมื่นล้าน
เกินกว่านั้น
ครับ เป็นเงินที่
ที่จะสนับสนุนในไทย
สนับสนุนไทย
ทีนี้
เกี่ยวกับศาสนา
มันเกี่ยวกับศาสนาหรือเปล่าเนี่ย ผมพูดไม่ถูก
ครับ
ท่านไปแล้วก็ทางฝ่าย รัฐบาลกับกองทุนเนี่ยเซ็นให้ท่าน
ครับ
ท่านเองไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคผมขอเป็นพยาน ท่านหม่อมเจ้าเนี่ยเป็นพยานเพราะเป็นตัวหลักที่เซ็น
ครับ ครับ
ทีนี้ คณะกรรมการก็ ก็เอาเป็นว่าต่างคนต่างหาเงินหางานเถอะหาเงิน ที่จะใช้
ครับ
มันเป็นวอลุ่มใหญ่แล้วก็เป็น credit line ทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าไม่ เปิด แอล ซี ออกมาเปิดเป็นการันตีออกมาไม่เปิดเป็นอะไรออกมาเนี่ยพวกนี้มันจะไม่ได้อะไรเลยไง
ครับ
ค่าใช้จ่ายในกองทุนเนี่ย เดือนหนึ่งเนี่ยล้านกว่าเหรียญ ฮ่องกง
ครับ
ไอ้ผู้บริหารเนี่ยก็โอเคในไทยตรงนี้ตกลงมีอะไรมั่ง ก่อนหน้าโควิดเนี่ยผมจะซื้อ โรงแรมเนี่ย จะปั่นโรงแรมให้มัน เปิดเข้ามาซื้อโรงแรมไง
ครับ
แต่ทีนี้มามาเจอโควิดก็เลยหยุดไป ทีนี้ถามว่า อสังหาทำได้ไหมมันต้องแม่นยำเราถึงจะทำได้ไม่แม่นยำเราทำไม่ได้เดี๋ยวขาดทุน แต่การซื้อขายเนี่ยการซื้อขายข้าวสารเนี่ยมันเป็นไอเดียที่ผมคิดออกมา โดยที่ว่าผมทำมาก่อนแล้ว ผมคิดออกมาว่าเออถ้าทำในลักษณะเนี้ยมันสามารถทำให้วอลุ่มการเงินมันใหญ่
ครับ
เนี่ยการไอไอ credit line เนี่ยออกจากกองทุนนี้ นะครับ ก็สามารถที่จะ ผลักดันเอา แอล ซี เนี่ยเปิดเข้ามาเรื่อยเปิดเข้ามาเรื่อยไม่ใช่ว่าเข้าอย่างเดียว
ครับ
มีอย่างอื่นที่จีนต้องการเนี่ยเขาจะซื้ออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ขอให้วอลุ่มมันใหญ่ก็เปิดมาได้เหมือนกัน ข้าวเนี่ยกำไรเล็กน้อยนิดเดียว
ครับ
แต่ อย่างอื่นมันจะกำไรเยอะ
ครับ
ทำไมผมถึงอยากได้ไอ้ตัว ไรซ์เบอร์รี่หรือว่าตัวข้าว กข สิบห้า สิบสาม ตัวนี้มันเป็นตัวที่น้อย แต่ว่าสามารถอัพราคาได้
ต้นทุนต่ำ
ต้นทุนไม่ใช่ต่ำ เราสามารถที่จะอัพราคาขึ้นไปสูงได้ เพราะมันเป็นความต้องการของจีน
อ๋อครับ
ถ้าอัพได้ ตันหนึ่งเราได้ห้าสิบเหรียญเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ครับ
ถูกไหม ไอ้ทั้งเข้าเขาเนี่ยตันหนึ่งเราอาจจะได้ สักสิบเหรียญยี่สิบเหรียญเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเข้าไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเราได้สี่ห้าสิบ แต่ volume มันน้อย ตรงนี้ สองพัน ตรงนั้นห้าพัน มันไม่ volume ไม่ใหญ่
ครับ
ก็เลยทำให้เราเนี่ย เล่นเงินเนี่ยต้องเล่นที่ใหญ่
อืม
ตามนี้ที่อธิบายให้เข้าใจ
โอเค
ส่วนเรื่องท่านใหม่เนี่ย หม่อมเจ้าจุลเจิมนะ ที่เขาเรียกกันว่าท่านใหม่ท่านใหม่เนี่ย
ท่านใหม่ครับ
มันก็เป็นคนสนิทกับผมเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้ว เกือบสามสิบปีแล้วเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่สมัยท่านยังเป็นยังเป็น ยังเป็นพันโทอยู่เลย
อืม ตัวท่านใหม่เองท่านมีเรื่องผลักดันที่จะเอา แอล ซี เข้ามา ดังไงบ้างครับ
ท่านไม่เกี่ยวไม่ไม่เป็นเรื่องงาน เอาเป็นว่าเรื่องพูดถึงกิจการงานเนี่ยท่านไม่เป็นอะไรสักอย่างเลย อยากได้เงินอย่างเดียว
ครับ
เออเวลา เดือดร้อนแม่งหง มีตังค์ยืมมั่งเปล่า
ครับ
ยืมแล้วไม่เคยใช้คืน <laughs> เอาเป็นว่าขอดื้อๆมันก็น่าเกลียด ก็เลยใช้คำว่ายืมเฉยๆ
อืม
ผมจะเอาเงินตรงนี้มาเล่นในสมาคม เกษตร มันสามารถทำได้ใหญ่มากทีเดียว
ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะใหญ่เนี่ยเราเล่นเข้าไปก่อน
อืม โอเค เดี๋ยวผมต้องเดินทางแล้วครับเสี่ย
โอเคโอเคครับเดี๋ยวไม่ดึกเกินไปครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ